ได้พบกับคนหน้าตาดีค่ะมีบุคลิกดึงดูดใจเพศตรงข้ามนะ ในตาเจ้าชู้นะคะ ตัวเองกับเขาก็ไม่น้อยเหมือนกันนะมีจริตยั่วยวน ราศีกันย์ ธาตุดินนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะอีก3ราศีพรุ่งนี้ก็คงจะครบทุกราศีนะคะขอบคุณที่สนับสนุนติดตามทั้งกดไลค์แล้วก็ตามติดนะคะและคอมเมนต์ มากมายนะคะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับ สติปัญญาความมั่นคงทางฐานะ นะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับ ปัตตนิฝ่ายตรงข้ามคนรักคู่ครอง นะคะ ที่ผ่านไปนั้น มีอุปสรรค ปัญหา นะ ก็ได้ใช้สติปัญญาของตนเอง อันนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับคนไกลนะคะ ตนเองผู้มีวัยวุฒิมากกว่า ก็ ที่ผ่านไปนั้น ไปเจอกับบริวารที่อยู่แห่งหนตำบลไกลนะบริวารนั้น ก็ เป็นบริวารที่ แคล่วคล่องว่องไวนะคะ กระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋านะคะนำมาซึ่งอุปสรรคเพราะไกลกันนะ อันนี้ก็ไปส่องกันแล้วก็อ่านข้อความกันนะคะ อุปสรรคปัญหานั้นก็คือเพราะไกลกัน แต่ปัญหาของคนโสดไม่มีนะคะก็ยังอยู่โสดสันโดษต่อไปอยู่ การได้ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของตนเองนะมีหลักแหล่ง ที่มั่นคงงานนี้ก็มั่นคง ได้ทำงานที่หลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ work from home ก็ดีนะคะ การที่มีโอกาสได้ดูแลรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองด้วยสติปัญญาความสามารถนะคะ ไม่มีปัญหานะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ใช้สติปัญญาทำมาหากิน ประสบความสำเร็จ ปัญญาบริสุทธิ์ทายพระพฤหัสนั้นก็ มีคู่ยากนะ เป็นคนที่ อยู่ในระเบียบ เกินไปนะควรเดินทางสายกลางนะคะ การเงินมีชื่อเสียงมั่นคงแม้ไม่รวยนะคะ สมถะค่ะ เจ้าระเบียบรอบคอบ งานก็เป็นงานรูทีนนะคะรับราชการเป็นครูบาอาจารย์ค่ะ งานสื่อสารมวลชนงานโฆษณาก็ดีค่ะ แต่งานช้าค่ะรักใครสักคนก็ เลือกที่ความมั่นคง แต่นี่ไปพบกับ ความไม่มั่นคง ความไม่มั่นคงนะคะ นะ อันนี้ก็บริวารก็นี่นะไปเจอ คนที่ทำการงานโลดโผนกระฉับกระเฉงนะตนเองไม่มีปัญหานะคะ ได้รับ ผู้ สนับสนุนนะเป็นหัวหน้างาน นะพบคู่นี้ก็ ไปพบกับ นะความรักที่อีกถิ่นที่หนึ่งเป็นบริวารที่อยู่นอกถิ่นเกิดของตนเอง ตนเองติดต่อทางไกลงานออนไลน์ดีนะคะสอนออนไลน์ดีค่ะ อุปสรรคปัญหาพึ่งตนเองนะ ไม่สามารถพึ่งใครได้นะ การตัดสินใจกับบริวารคนเก่านี่ก็ ยังลังเลโลเลเพราะความรักนะ The Lover นี่ก็ไปพบกับ คนหล่อคนสวยนะคะงานศิลปะเป็นศิลปินนะอันนี้ก็คือตนเองนี่ก็เคยมีการเงินมากมาย นะก็อุปสรรคปัญหา เป็นคนที่มีคู่ยากนะ อยู่โสดสันโดษก็เหมาะกับตนเองนะเพราะว่าใช้ชีวิต ในมุมเงียบสงบของตนเองมายาวนานนะเริ่มชินแล้วนะคะ มีคู่ยากค่ะ The Lover นี่ก็ ตนเองนะความคิดภายในใจของตนเองก็ยัง ได้ทำงานศิลปะ เป็นดาราศิลปินนะคะ ก็เคยเป็นมาก่อนนะ ก็ยังมีโอกาสต่อเนื่องต่อไปนะก็ เป็นผู้เชี่ยวชาญแตกฉานในงานศิลปะนะคะ งานศิลปะนี้ก็จริงจังมากนะเครียดวิตกกังวล กับในเรื่องของรายได้นะ เพราะว่างานนี้ สมถะพอเพียงนะคะ เป็นงานที่รักนะคะงานศิลปะค่ะ งานนี้ก็ เป็น งานที่ได้รับ การอุปถัมภ์นะคะเพราะว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ความรักก็เป็นคนโรแมนติกนะคะ เป็นความรัก ที่ มีพลังเหนืออำนาจของจิตใจนะ เมื่อมีรักก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะแม้แต่ให้ เงินหมดเนื้อหมดตัวไปเนี่ยนะ ตนเองก็ ขอ ได้ อยู่ใช้แบบสมถะนะเป็นความรัก นะระหว่าง นะ คนที่ผูกพัน เหมือนญาติมิตรพี่น้อง การงานก็ได้มีโอกาสใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ๆกับการงานนะคะมีรายได้ เป็นนายหน้ามีทรัพย์สินเข้ามาค่ะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นี่ก็ มีพลังนะสติปัญญาความสามารถ เป็นบุคคลที่มีพื้นฐาน มีบ้านมีรถมีหลักทรัพย์เป็นของตนเองมีพลังเพิ่มเติมเพิ่มก็หารายได้การเงินได้อีก ไปได้สวยเลยค่ะงานที่ผ่านไป ความรักก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ตกหลุมรักรักที่ถูกใจมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง นะแต่ก็ เป็นความรักที่นะ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะคะยังคิดถึงนะคะคิดถึง คนไกลนะคะเป็นบริวารเนี่ยอุปสรรคปัญหาตนเองก็ไปส่องเขาจนตาเจ็บนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ นะก็ มีปัญหาในเรื่องของความรัก นะรักนี้ก็ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะ ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจนะคะหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะ เรื่องความรัก ต้องใช้ สมองค่ะอย่าใช้เพียงหัวใจนะกับคนไกลเนี่ยนะอุปสรรคก็คือ ยังลังเลโลเลไม่ตัดสินใจนะนำปัญหามาให้นะถ้าตัดสินใจได้การเงินที่เสียไปนี่ก็ ตนเองเป็นผู้ให้เสียสละเนี่ยนะ ไม่ได้กลับคืนมานะให้กับคนรักเพราะรักนะ ก้าวสู่อนาคตนะคะ ปีใหม่นะคะต้อนรับปีใหม่ก็ยังเกี่ยวข้องกับบริวารนะ ตนเองก็ รักอิสระแล้วนะในแต่ละวันที่ผ่านไปก็ได้ทำงานหนักบ้างนะกินดื่มสังสรรค์หันษาบ้างได้แต่งตัว เป็นดาราศิลปินค่ะเป็นนักเดินทางไปหลายถิ่นที่ ก็ยังคงได้เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะที่ หลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียงนะไปเจอกับคน อุปสรรคปัญหานี่ก็ ไปเจอคนไกลนะคะ ปีใหม่นี่นะคะปี 2565 เนี่ยเดวิลนี่ก็คืออรินะคะไปเจอเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ราหูไปอยู่มรณะไปเจอคนไกลคนอ่อนวัยกว่านะถ้าตัดสินใจได้ควรตัดสินใจนะคะอย่าลังเลและโลเล อย่าลังเลและโลเลนะคะพึ่งตนเองให้มากนะ ไม่ได้พึ่งเขานะ ทำงานหนักเหนื่อยของตนเองเนี่ย มีโอกาส ได้เดินทางไปหลายถิ่นที่เพื่อทำการค้าขายนะคะ งานออนไลน์ก็ได้ มีชีวิตสุขสะดวกสบายนะใช้ชีวิตเหมือน เด็กน้อยร่าเริงแต่ถ้าบริวารที่ไปเจอเนี่ยนะ ไปเจอคนที่ เป็นความรักที่ยังไม่พอนะไปเจอ คนที่ มีเสน่ห์น่าหลงไหลให้ลุ่มหลงนะเขามีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะ มีเสน่ห์ดึงดูดสูงกับเพศตรงข้ามนะเดวิลเนี่ยความต้องการไม่สิ้นสุดนะไปเจอบริวารคนอ่อนวัยกว่านะ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้ก็ พึ่งพาตนเองไว้นะคะไปเจอ อสุรินราหูคนที่เป็นตัวของตนเองนะ มีความทะเยอทะยานแรงกล้านะมัวเมา นะ เรา ชาว ไปเจอเราชาวกันนะไปเจอ บริวารนี้นะก็ ไปพบแล้ว เกิดความรักนะถ้ารักไม่สมหวังก็จะกลายเป็นอาฆาตนะเจ็บแล้วจำนะ ไปหูเบาเชื่อ นี่นะอสุรินราหูเนี่ย มีแรงดึงดูดเพศตรงข้ามสูงเลยมีพลังทางเพศแต่ไม่แสดงออก การงานนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับบริวาร ชอบกินดื่มสังสรรค์หรรษา ไปพบกับชีวิตที่ นะ ถึงเวลาแล้วนะ ต้องรับผิดชอบชีวิตค่ะ อย่าไปหลง มัวเมานะภาพลวงตานะคะคิดถึงนะคะก็ทำให้ตนเองรู้สึกแย่การเงินนี้ที่เสียไปนี่เพราะความประมาทนี่นะคะก็ สร้างฐานะความมั่นคงต่อไปค่ะอันนี้มีความเป็นพ่อพี่เพื่อนนะ นักปกครองนะ นี่ไปมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะคะไปเจอ ไปเจอคนที่ นะ หรือตนเองนั่นแหละนะ ไปเจอคนที่เป็นหนึ่งในตำบลนะ ดาวอังคารสัจจะเพื่อนเก่านะคะดาวอังคารมรณะนะราหูนี่คนไกลนะคะ เป็นความรักนะไม่ว่าจะเป็นความรักระหว่างพี่น้องหรือความรักฉันเพื่อนนะคะเจอคนไกลแล้วก็ มา ลักวิ่งชิงปล้นในเรื่องทางการเงินและ ความรักไปนะคะไปเจอคนที่ไม่จริงใจนะ อันนี้ก็ ความเศร้านี่นะมันก็เหมือนกับดาว จันทร์นะมันก็เดินทางเร็วนะ ก็จะทุกข์เศร้าหมองหาหนทาง นะเจ็บปวดนะทำให้เจ็บป่วยเปล่าๆนะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับ การเงินนะ เงินนี้ก็ ไปหมดเสียการเงินให้กับเดวิลนะ ผูกพันกันนะไปเจอกับอำนาจมืดนะ ไปหลงไหลเขามีเสน่ห์นะก็อย่าไปส่องก็สิใช่ไหม ทำมาค้าขายต่อไปดีกว่า นะ ความรักในพัวพันกับเรื่องเร่าร้อนนะไฟเสน่หา รักไม่สมหวังก็กลายเป็นความแค้นนะคะ ไปพบกับคนหน้าตาดีค่ะมีบุคลิกดึงดูดใจเพศตรงข้ามนะ ในตาเจ้าชู้นะคะ ตัวเองกับเขาก็ไม่น้อยเหมือนกันนะมีจริตยั่วยวนนะไปเจอบริวารเนี่ยอย่าให้ใครเอาเปรียบอย่าไปหลงนะคะ เรียนรู้มีประสบการณ์แล้ว นะ ทำบุญเข้าไว้ค่ะเพื่อความเจริญก้าวหน้า นะ เป็นพ่อพี่เพื่อนนะเป็นพี่ชายนะ เป็นพ่อแล้วนะคะความคิดภายในใจเป็นผู้บริหารนักปกครองนะก็เป็น นักการเมืองนะคะเป็นผู้ มีอำนาจบารมีนะแต่ก็ไปเกี่ยวข้องกับคนไกลนี่นะ30 มีนาคม 65 นี่นะถ้าจบสิ้นไปได้ก็ จบนะคะพัดพราก หรือถ้าไม่จบยังตัดสินใจไม่ได้ก็ ส่องตามสื่อโซเชียลมีเดียต่อไปก็ยิ่งเศร้ามองหาหนทางนะ ไปพบกับคนไม่จริงใจ รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกนะ วันที่ 8 เมษายน 65 นี่นะ ปัตตานีเราก็มีความมั่นคงด้วยสติปัญญา ความสามารถแล้วนะคะ อยู่โสดสันโดษก็วังเวงวิเวกวิเวโวก็ไปดูหนังฟังเพลงนะ ร่าเริงสดใสใช้ชีวิตกับการงานและการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ พอวันที่ 7 เดือน 7 ปี 65 นี้ก็ได้เดินทางไปหลายถิ่นที่เลยค่ะเนี่ยสุภะเดินทางก็รุ่งเรือง ก็มีการเงิน เข้ามาอันนี้ก็อย่าประมาท ในการดำเนินชีวิตกับการเงินนะอย่าไป เสียการเงินให้กับใครเขาอีกโดยเฉพาะคนแปลกหน้าแปลกปลอมแปลกถิ่นเนี่ยนะไปเจอคนแปลกหน้าค่ะ คำแนะนำจากชาลีแองเจลนะคะนางฟ้าชาลี แนะนำว่า justice นะคะ ความยุติธรรมนะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ ความยุติธรรมความเป็นธรรมในการติดต่อกับผู้คนนะความสมดุลด้วยเหตุผล เราไม่จำเป็นจะต้องเห็นด้วยกับเขานะกับทัศนคติของเขาหรือเราชีวิตสมดุลกับสถานการณ์มากกว่าผู้คนนะคะใช้กฎแห่งกรรมค่ะ Law of Karma เป็นผู้ตัดสินค่ะ เราไม่มีอำนาจที่จะไปตัดสิน นะใครคนนั้นคนนี้ก็เป็นยังไงได้นะให้กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะเป็นผู้ตัดสินนะคะก็ นะ justice เป็นเรื่องของ กฎแห่งกรรมค่ะทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะอันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้เจ้ากรรมกันมาก่อนนะคะ มาพบเจอกันไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยนะคะกับบริวารนี้ตนเองก็จะหาย จากความเร่าร้อน นะ เห็นไม่ได้ไม่ต้องไปส่องเขานะคะเดินหน้าต่อไปนะเพื่อความมั่นคงของการงานเนี่ย เป็นผู้นำนักปกครองนะคะยังต้องรับผิดชอบหน้าที่ที่ได้รับมานะ งานนี้เป็นงาน ที่มั่นคงกับงานออนไลน์ค่ะ นะ ทำบริหารจัดการเองเงียบๆนี่แหละค่ะก็มีการเงินเข้ามา Protection อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไปไหนไกลๆเชื่อมั่นได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะไป สถานที่แปลกหน้าอันนี้ก็ ควรสวดมนต์นะที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ค่อยได้สวดมนต์นะคะเป็นเรื่องลึกลับนะคะอันนี้มีบุญเก่าอยู่นะคะถึงได้ รอดปลอดภัยไม่เสีย ยากเสียง่ายเสียมากไปกว่านี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ protection ค่ะ innocent ค่ะกลับสู่ความบริสุทธิ์ของจิตใจนะคะร่าเริงถูกต้องแล้วค่ะเหมือนเด็กน้อยถ้าเรา มีชีวิตไร้เดียงสาเรากับว่าเราเป็นเด็กนะเป็นเด็กอีกครั้งค่ะอิสระจากความคิดลบนะคะ ปลดปล่อยจิตวิญญาณนะติดปีกโบยบินแล้วค่ะมีความสุขโลกสดใสเหมือนเด็กน้อยค่ะยอมรับสิ่งดีและการให้ด้วยเมตตานี่ให้ไปแล้วไม่คืนนะกับคนไกล เปิดใจกว้างสดใสสวยงามสู่ชีวิตใหม่นะคะ นะเสียแล้วเสียไปอันนี้ข้างหน้านี้รุ่งเรืองนะคะวันที่7เดือน7นี้ได้มีการเงินเข้ามาเยอะเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ตัดสินใจค่ะสิ่งเก่าๆจบสิ้นไปเดินหน้าต่อไปค่ะ